สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ อยู่กับพี่เกมเช่นเคยนะ วันนี้เรามา test กับคอมพิวเตอร์ในราคา 1,190 บาท ฟังไม่ผิดครับเพื่อน เฉพาะเครื่องนะครับ 1,190 บาทจริงๆนะ เคสนี้นะครับ สามารถที่จะสั่งได้ แต่ว่าพี่เกมไม่ได้มีเยอะนะ นานๆมาทีหนึ่งก็จะสามารถที่จะ จัดให้เพื่อนๆได้นะ อาจจะเป็นชุด 2 ชุด เครื่อง 2 เครื่องเงี้ยทำได้อยู่นะ วันนี้นะครับ 1,190 บาท เราจะมาทำการเล่นเกม Roblox เป็นเคสอีกหนึ่งเคสนะที่ราคาไม่แพงแล้วก็สามารถที่จะเล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้หลากหลายนะ ดู YouTube ได้ถึง 1,800 เลย หรือว่า Full HD เนี่ยสามารถดู YouTube ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้พี่เกมขอ test เกม Roblox ให้เพื่อนได้ดูกัน เอาไว้แบ่งกันใช้นะครับ เอาไว้แบ่งกันเล่นนะ คนไหนที่แบบงบไม่เยอะแต่อยากได้เครื่องคอมไปเล่นเกม Roblox หรือเล่นเกมออนไลน์ระดับเริ่มต้นเบาๆเนี่ย อย่างเช่น SFPB หรือ Ragnarok หรือโยกัง หรือเกมออนไลน์ทั่วไปที่อยู่ใน อินเทอร์เน็ตอย่างพวก Y8 นะครับ เกมต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เกมที่ไม่ได้กินสเปค เอาไปเล่นได้นะ เอาไว้เก็บงานพิมพ์งานเข้าเฟซเข้า YouTube ดู TikTok อะไรแบบเนี้ยได้หมดเลยนะ เฉพาะเครื่อง 1,190 บาท มา เดี๋ยวเรามาทำการ test กันเลยว่าเล่น Roblox ได้ลื่นขนาดไหนนะครับผมไปชมกัน เอาแล้วเราตั้งกล้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขับคอม 1,190 บาท เฉพาะเครื่องได้สเปคอะไรบ้าง เดี๋ยวทำการไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบกัน แต่ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวจะเล่นให้เพื่อนๆได้ดู อันนี้พี่อยู่ในโหมดของนี้โหมดการขับรถอะไรสักอย่างหนึ่ง Open ไม่แน่ใจว่าไปเล่นขับรถยังไง 4 คนเหรอ อีก 15 วิ 3 คน 2 คนทับ 4อุ้ยไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เอ้า ชิบหายแล้ว โดนดูดเข้าไปเลย อ๋อ exit ตรงนี้ได้นะ ออกได้ เหลืออีกคนเดียวนะครับ ไม่เอา ไปอันอื่นดีกว่า มันแข่งอะไรสักอย่างหนึ่ง เอา3คนไหม เต็มยัง 12 ครับ โอเค นะ เราจะไปเล่นแข่งรถกันนะครับ 1,190 บาท สเปค เดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆ ได้ทราบเลยว่าได้อะไรบ้างนะ ตัวนี้เลือกใช้เป็น CPU AMD นะครับ AMD A65400K 2 core 2 thread speed 3.6 ถึง 3.9 ตัวนี้มีการ์ดจอในตัว HD 7450D นะตัวนี้สามารถที่จะเล่นเกมได้นะ เพราะว่ามีการ์ดจอ on board ค่อนข้างที่จะดีนะ เพราะว่าเฉพาะเครื่องเนี่ย 1,190 บาท ตัวนี้รับประกันให้ 30 วันนะ ความจำ 500 จิก ถ้าใครที่จะแบบว่า เก็บรูปภาพนะครับ วิดีโอ หรือไฟล์งานต่างๆ เนี่ย บอกเลยว่าเก็บไปได้เยอะมากๆ โหลดหนังได้ โหลดภาพได้ เก็บข้อมูลในมือถือที่เราแบบถ่ายรูปมาเอามาเก็บไว้ในเครื่องคอมแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เอ้ามันให้เรารออะไร อันนี้ใครเนี่ย เพื่อนเราเหรอ เพื่อนเราเหรอ ใคร มันให้เราดูอะไร มีไฟฉายเก็บได้ไหม ไฟฉายไม่ได้ เก็บไม่ได้ อ๋อ เก็บอันนี้ได้ ไฟฉายล่ะ ไม่รู้ว่าให้ทำอะไร สองซื้อปืนเหรอไม่มีตังค์ซื้อ นะในส่วนของตัว เครื่องสามารถรองรับในการอัปเกรดได้อีกนะครับเอาทิ้งทำไมเก็บ F เก็บ เพื่อนเราอ่ะ เปิดประตูยังไงอ่ะ เปิดประตูยังไง เอ๊ะ เอาไปฉายแล้วกัน เอาเพื่อนเหมือนจะเปิดได้แล้ว อะไรอะ ทำยังไง เฮ้ยมีคนมา เล่นยังไงอันนี้เล่นไม่เป็นนึกว่าแข่งรถ เฮ้ยเหมือนจะเปิดได้แล้ว เฮ้ย กด V ไม่ใช่ เอ้า เล่นไม่เป็นเฉยครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอเปลี่ยนเกมก่อนเดี๋ยวขอเปลี่ยนเกมแป๊บหนึ่ง เอาละเรามาอยู่ในโหมดเพนบอล เพราะว่าเมื่อด่านสักครู่นี้พี่เกมเล่นไม่เป็นไม่รู้ว่ามันเป็นด่านเกี่ยวอะไรก็เลย ไปไม่ถูกเลยนะครับกับคอม 1,190 บาทตัวนี้สามารถอัปเกรดได้นะอัพ CPU ได้เพิ่มอีกอัพ ตัว RAM เพิ่มได้อีกนะแล้วก็อัพ SSD ได้อีกนะครับตัวนี้ส่งฟรีนะถ้าคนไหนที่จะเอาไว้เล่นเกมดูหนังฟังเพลงทั่วไปเอาไว้ใช้งานเนี่ยสั่งตัวนี้ไปเล่นได้เลยนะครับเฉพาะเครื่องนะ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องแบรนด์ของทาง HP เคสค่อนข้างที่จะหนามากๆแล้วก็แข็งแรงทนทาน นะครับถ้าไม่เชื่อลองเอาไปโยนดูได้นะ <laughs> เอาไปโยนดูได้ไม่พังแน่นอนนะครับผมเป็นเหล็กทั้งอัน นะ skip ข้ามไหม skip ข้ามไปเลยมา ไม่มีตังค์ซื้อ นะครับเราจะอยู่ทีมไหนทีม blue ปืนยิงแข่งกันเอาเราได้จอบมาทำไมเราจะเอาปืน อันนี้ ไป แบ่งเป็นด่านอันนี้ไปไหนเนี่ย อ๋อเราต้องป้องกันธงตัวเองเหรอ กันไม่ให้คนมาใช่ไหม ลงดีครับปึ๊บ โอ้ยด่านนี้ซับซ้อนเหลือเกิน อุ้ยสายมาสายมา โอ้โหยิงรอเลยเหรอ6 6 6 6ระเบิด เอ้าเราไม่ปา sniper โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเปลี่ยนปืนก่อน นี่เก็บไปหนึ่ง โอเคได้อยู่ Roblox โหมดอันนี้เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยครับเพื่อนๆนึกว่าโหมดเพนบอลเพราะพี่เกมเคยเล่นโหมดเพนบอลดูสมัยตอน หัดเล่นใหม่ๆเราจะขึ้นไปที่ธงสีแดงแล้วจะไปขโมยธง อ้าวธงหายไปแล้ว มาธงหนีไปแล้ว เจอแล้วไปไหนแล้วไอ้คนนั้น โอ้โหเก็บหลังครับผม เก็บหลังไปอีกหนึ่งเจออีกตัวละ ไปไหนแล้วเพื่อนเพื่อนตัวแดงอุ้ยตกใจเพื่อนตัวเอง อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ปืนไฟเลยเหรอ นี่ธงอยู่นี่ธงอยู่นี่ ขโมยธงเรียบร้อยหนีครับ ไปเร็ว ยิงหลังยิงหลังยิงหลัง โอเคเราต้องเอาธงไปหาของเราใช่ไหม ไปครับไปครับ จะแดมหูยได้อีกหนึ่งธงแล้ว บอกเลยว่า เกมวิ่งแข่งเก็บธง ครับโดยมีปืน <laughs> ในการยิง อีก12วิธงจะโผล่ขึ้นมานะครับ เอ้าธงมันไปอยู่นู่นอ่ะ ใครไปอ่ะ นี่มันวิ่งหนีไปแล้ว มันถือธงไปเลยเหรอ เรารู้เลยว่าธงอยู่กับไอ้คนนี้ เอ้า พวกเดียวกัน อ๋อไอคนนี้มันไปขโมยธงมาแล้วโถเอ้ย เราก็นึกว่าธงมันมาจากไหน อันนี้เกิด ไปลุย เอ้า โหมดนี้เล่นได้ลื่นๆเลยเพื่อนๆ เอาให้วิ่งไปวิ่งมาแล้วพี่เกมเริ่มงงแล้ว โอเค ไม่เจอคนอื่นเลย เพื่อนเรา โอเคโหมดนี้เล่นได้ลื่นๆครับผมโอเคสเปคคอมนะครับตามที่พี่เกมแจ้งเดี๋ยวไล่ให้เพื่อนๆได้ทราบอีกหนึ่งรอบจริงๆเราเล่นได้หลายเกมมากๆเลยนะเดี๋ยวพี่เกมจะเล่นให้ดูอีกนะครับ ก็สเปคตัว CPU นะ2 core 2 thread speed 3.6 boost ถึง 3.9 ตัวนี้ A65400K RAM 4 สามารถอัปเกรดได้อีกนะครับ RAM 4 แล้วก็ ตัว ความจำ500 จิก ความจำ500เก็บข้อมูลได้เยอะ power supply ตัวนี้เป็นตัว300 วัตต์ full หรือ300 วัตต์แท้นะครับ มากับตัวเครื่องเลย 4 King อาชีวะยุค 90 เราไม่เอา มีอะไรอีกที่ให้เล่น อันนี้ดราก้อนบอลเหรออุ้ย95 คนเหรอ เล่นเยอะมาก โหมดเล่นเยอะมากๆเลย นะครับ Roblox มีคนเล่นเยอะมาก โห มีโหมดให้เลือกเยอะมากๆเลย ถ้าคนไหนที่เล่นเกมคลายเครียดนะ ใช้ได้ อันเนี้ยน่าเล่น เฮ้ย มีรถอันนี้ด้วยไว้รถบัส มีสกี เราจะหาเล่นอันง่ายๆนะ เพื่อที่จะ test ให้เพื่อนๆได้ดูแบบง่ายๆ เฮ้ย ผีอะน่าเล่นจัง มีผีด้วย เลเวล1บอ ลองเล่นอันนี้ดูซิน่าจะสนุก เอาล่ะ ในส่วนของการเล่น YouTube นะครับ ในการเล่น YouTube หรือการเล่นอินเทอร์เน็ตนะ เรามาดูกันว่า 1,190 บาท เวลาจะเข้า YouTube หรือดูแอปโซเชียลเนี่ย ความละเอียดจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวมาลองดูกัน Google ธรรมดาเลย แล้วก็เข้า Facebook YouTube TikTok อะไรเงี้ยจะลองดู เราดูเป็น อะไรดี อ่ะคอง อาจจะดูเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะ ความเร็วในการใช้งานถือว่าโอเค ไม่ช้าแล้วก็ไม่ได้โหลดนานมากนะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตเราด้วยนะ มากดปุ๊บมันก็ขึ้นเลยนะ อันนี้เป็นแบบ Full HD 1080 เอากลับมา นี่ปุ๊บ นะ1080 สามารถที่จะดู YouTube ได้แบบภาพสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองกดปุ๊บก็ไปหน่อย นะ โอเค นะครับคอง เจ้าคองจ๋อ ถ้าเป็นวิดีโอพวกนี้มันจะติดลิขสิทธิ์แต่เป็นแบบธรรมดาแล้วกัน เป็นวิดีโอ test ดีกว่านะ อ๋อ นี่60เฟรม เราไม่เอา60เฟรม เราจะแบบธรรมดานะครับ1080 30 30เฟรมพอ อ่ะ เป็นวิดีโอ test ธรรมดา ไม่ใช่อันนี้ เราต้อง เปิดลิงก์ มา YouTube นี่คือดูได้เลยนะครับ 1,190 บาท อุ้ยภาพชัดอยู่นะ เพราะว่าตัวนี้มีการ์ดจอในตัว 1080 นะก็ใช้ได้นะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ภาพ smooth ดี ลองก้อหน่อย อันนี้ก็กิ้งกา หรือถ้าเราอยากจะให้มันโหลดเน็ตช้าลงหน่อยแล้วก็ปรับเป็น720ก็ได้ นะครับให้โหลดเน็ตได้เร็วขึ้นนะกดปุ๊บมาปั๊บอะไรเงี้ย เห็นไหม นี่คอม 1,190 บาทนะส่งฟรีให้ด้วยสามารถที่จะใช้งานได้ครอบคลุม อันนี้ของ YouTube ก็ถือว่าชิวๆไปต่อไปนะครับเราจะไปลอง TikTok ดูบ้างTikTok ขึ้นมาเลยนะครับ เราจะใช้งานแบบผู้มาเยือนนะเราไม่ได้ใช้แบบล็อกอินเพื่อที่จะเอามา test ให้เพื่อนได้ดูกัน อันไหนดี อันนี้เลยแล้วกัน ก็ดูได้เลย TikTok ก็ดูได้เลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ก็ดูได้เลยถ้าใครไว้ดูหนังฟังเพลงเล่นโซเชียลชิวๆลื่นๆนะครับเอาจะจึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ลื่นๆเลย นะ แบบนี้นะครับ 1,190 บาท YouTube ก็ดูได้ Facebook ก็เข้าได้เช่นเดียวกัน เฮ้ยจึ๊บปั๊บ เฮ้ยโอ้โหเต้น cover ปุ๊บปั๊บ ใช้ได้ อันนี้เล่นกันแบบเรียวๆให้เพื่อนได้ดูกันนะครับไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นเลยนะมือพี่เกมยังอยู่เลยเห็นไหม นะโอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ สั่งซื้อได้เลย 1,190 บาทแต่ว่าตัวเนี้ย จะไม่ได้มีบ่อยๆนะครับของดีๆไม่ได้มีบ่อยๆนะก็จะ รับทำเฉพาะบางเวลานะถ้าตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยพี่เกมมีก็จะเอามาลง YouTube ให้เพื่อนได้ดูกันว่าถ้าคนไหนสนใจก็สั่งซื้อได้ มีตอนนี้มีอยู่ประมาณ2เครื่องเท่านั้นนะครับแล้วอาจจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งพี่จะทำเพิ่มอีกนะคอมประมาณ1,000 กว่าบาทเพื่อที่จะให้น้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้งานได้จริงทำงานพิมพ์งานส่งครูอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเอาไปใช้งานแบบนี้ดีกว่าแล้วก็ยังจะสามารถที่จะเล่นเกมทั่วไปได้นะครับเกมที่ไม่ได้กินสเปคสูงนะเล่นได้หมด นะแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ค่อนข้างที่จะทนนะครับเคสแบรนด์สเปคก็ยังอัปเกรดได้อีกนะครับเอาไปเล่นได้ก่อนเลยครับ 1,000 กว่าบาท พร้อมส่งฟรีด้วยอ้าวพี่ลำไยนี่นะ แต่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  โอเคอันนี้ทำเสียงด้วยเองนะเปิดไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ ลำไยลำไย นะโอเคสนใจก็ทักกันเข้ามาสอบถามได้เลยที่ทางเพจ iGame PCcom นะครับขอให้เพื่อนมีความสุขกับการเล่นเกมแล้วก็มีความรักที่ดีทุกคนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเป็นล้อไหนครับ